ลื้มปิตินะคะ ค่ะ ใช่เราก็ปลื้มใจแทนน้องนุ่นนะคะแล้วก็ปลื้มใจแทนแม่แทนคุณพ่อสอนรักด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษเจ้าภาพที่วันนี้เขา โทรมาหลายเจ้าภาพมากค่ะ แต่ติดงานหมดแล้วนะคะถ้าจะให้ดีก็ จองเอาไว้ล่วงหน้าดีกว่านะคะ ใช่ค่ะพวกเราต้องดีใจกับน้องนุ่นอยู่แล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น้องนุ่นเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวทุกคนนะคะ เป็นไงสีเสื้อ <laughs> สวัสดีค่ะขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจนะคะ เป็นแม่แม่ก็ร้อง มันตื้นตันนะตื้นตันความตื้นตันใจของแต่ละคนนะคะ <laughs> ก็ขอให้รักน้องนุ่นกันไปนานๆนะจ๊ะประคับประคองกันเรื่อยไปนะคะ ใช่ น้องนุ๊กไม่ได้ไปลูกเพราะว่า ติดเลือกตั้งที่บ้านนะคะ ไม่เลือกก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่า สมัยนี้เขาจะรู้เลยว่าเราไม่ไปนะเพราะมันจะต้องเซ็นชื่ออะไรเงี้ย แต่พวกแม่ก็ยินดีเขาเสมออยู่แล้วนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแค่วันนี้เรายินดีเขาทุกๆวันที่เขามีประสบความสำเร็จมี แฟนคลับที่ดีมีครอบครัวที่ดีพ่อแม่ที่ดี หน้าที่การงานที่ดีนะคะ เรายินดีเขาทุกวันอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะ เออใช่น้องนุ่นเป็นเด็กดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่เรามีความสุขกันอีกวันหนึ่งนะคะ ได้ยินดีกับน้องนุ่นหลังจากนี้ก็ จะเป็นงานนู้นงานนี้ที่เราต้อง ตามๆกันแหละ <laughs> มีงานไหนบ้างนะมีงานไหนบ้างมีงานไหนบ้างทุกคนในคณะแม่เนี่ยให้เกียรติน้องนุ่นกันทุกคนนะคะแล้วรักน้องนุ่นไม่ใช่ว่าเราจะมองว่าใช่สิพวกคุณต้องให้เกียรติสิเพราะว่าน้องนุ่นทำผลประโยชน์ให้คุณมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คือ โดยพื้นแท้แล้วอ่ะเขาเป็นคนนิสัยดี เข้ากับใครก็ได้ไม่ได้ถือตัวเลย ทุกคนในคณะก็จะคุยหยอกล้อกัน ได้ทุกคนนะคะแล้วเขาไม่ได้ถือตัวไม่ได้นู่นนี่นั่นทุกคนจึงรักเขานะคะอย่ามองว่า ใช่สิพวกคุณก็นิยมเขาสิพวกคุณต้องชมเขาสิเพราะว่าถ้าไม่มีเขาพวกคุณก็ไม่ดังอันนั้นถูกต้องถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่มีวันนี้แต่เราก็ไม่ได้ว่าเสแสร้งจะแกล้งรักเขาเพราะผลประโยชน์นะคะไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ <coughs> สวัสดีจ้า เสื้อสวยไหม <laughs> เหมือนเดิมเสื้อพิมพ์ลายผ้าชีฟองนะคะ ที่แม่ชอบใส่ ใช่ ทุกคนต้องร้องไห้อยู่แล้ว เราก็พวกเราเพราะว่าอะไร เพราะพวกเรารักน้องนุ่น แล้วก็ดีใจในความสำเร็จของน้องนุ่นนะคะ เพราะว่าพวกเราก็ จะยินดีกับเขาอะถ้าเขาได้รับ อะไรที่ดีๆเข้ามาในชีวิตได้รับรางวัลอย่างเงี้ยเราก็ต้องดีใจกับเขาอยู่แล้วนะคะ เราก็ รู้จักกันมานานแล้วก็อย่างเงี้ยนะคะแม่ก็ดูแลเขา คุยกันพูดถามสารทุกข์สุขดิบกันอยู่ตลอดนะคะก็จะล้อเล่นเขาตลอดเพราะว่าเขาก็เป็นคนตลกอยู่แล้วก็แม่เป็นคนคุยอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ <coughs> อืมใช่ ดูแล้วเราต้องปลื้มอยู่แล้วนะคะ คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป จะยิ่งฟังเพลงนี้ยิ่งเพราะใหญ่ <laughs> ถูกไหมคะ คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน <coughs> ใช่เห็นแล้วค่ะเห็นชุดน้องนุ่นใส่แล้ววันนี้ อืม <laughs> อยู่กับพ่อค่ะ อืม มีแฟนคลับกลุ่มไหนไปกับน้องนุ่นบ้าง อืมค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะก็นะเป็นแบบว่า เป็นโอกาสดีๆของน้องนุ่นนะคะ ได้พบเจอคนดีๆแฟนคลับที่ดี อย่าพิมพ์ตัวเลขนะคะนี่พิมพ์บอกว่าหวยออก94 <laughs> อืมสวยอยู่แล้วค่ะวันพิเศษนะมันเหมือนเป็นวันพิเศษก็ต้องเอาออกไปให้มันดูดีที่สุดและสวยที่สุดนะคะ อืม อืมดีมากเลยค่ะไปกันเป็นร้อยคนเยี่ยมเลย ผมที่น้องนุ่นทำแม่ชอบมากเลยทรงนั้นอะตอนที่บวชหนูอะแม่ก็ทำทรงนั้นแหละ ตอนเช้าอะนะแต่เราจะปล่อยข้างๆมันหน่อย สวยมากเราชอบมากเลยทรงนั้น <laughs> อืม เราก็ดีใจนะคะ เสียงกรี๊ดดังสนั่นสุดยอดอยู่แล้วค่ะ ทำผมสวยผมสวยมาก นุกไม่ได้ไปเพราะว่าวันนี้มีเรื่องที่บ้านต้องทำนะคะ <laughs> บางทีคนเราอะมันตื้นตันใจบางทีบางครั้งเนี่ยมันพูดอะไรไม่ออกเลยอะจริงๆแต่เนี่ยน้องนุ่นเขาโอเคอยู่แล้วค่ะ คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป